สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ 5 กุมภาพันธ์ปี 26 ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ต100 กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เซ็ตเราโดนเทไปนิดหน่อย 1,346 จุดค่ะ วันนี้ก็ขึ้นมาแตะแนวต้าน 1,350 จุดของเราได้แล้วนะคะนำทีมโดย Advance เช่นเคยค่ะ 367 บาท เมื่อวานนี้บวกเขียวขึ้นมาแตะถึง 380 บาท วันนี้ก็ชูแขนมาเหมือนกันค่ะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ Next Station ก็คือ 400 บาททรงนี้รอลุ้นหลัง XD ขึ้นเพราะว่า Advance ประกาศงบไตรมาสที่ 4 ปี 25 ออกมาแล้วนะคะ Asset ลดลงนิดหน่อยค่ะ Liabilities ก็ลดลงตามนะคะ แต่ว่า Equity ขยับเพิ่มขึ้นค่ะทุกคน รายได้ถือว่าขยับเพิ่มขึ้นมานะ จาก 56,000 ล้านมาอยู่ที่ 59,000 ล้าน ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ Net Profit เนี่ยขยับจากหลัก 9,000 มาเป็น 14,000 ล้านในไตรมาสที่ 4 ปี 25 ค่ะ XD จะขึ้นวันที่ 27 กุมภาค่ะ จ่ายอยู่ที่ 27 บาท 41 สตางค์ค่ะสำหรับ Advance ในรอบนี้ปี 25 นะทุกคน โอ้โห จ่ายเยอะมากนะ ถ้ารวมกันในรอบแรกเนี่ย 6 บาท 89 สตางค์บวก 27 บาท 41 สตางค์นี่คือ โอ้โห 30 กว่าบาทเลยนะคะทุกคน ดีใจกับหลายๆ คนที่เข้าได้ในช่วงต้นรอบที่เราอัปเดตกันในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ต้นรอบคือไม่ใช่ 190 บาทนะ ก่อนหน้านั้นลงมาแตะถึง 160 170 บาทค่ะทุกคน ตอนนี้ขึ้นมาแบบแรงมากๆนะคะ ทั้งเก็งกำไรแล้วก็เงินปันผลด้วย โอ้โห วิ่งขึ้นมาถึงทรงนี้ แต่อย่าลืมว่าถ้าเราจะได้เงินปันผลนะคะ เราจะต้องถือจนถึงวันที่ 27 กุมภานะคะ XD ขึ้นแล้วเราขายเราก็ยังมีสิทธิ์ได้เงินปันผลค่ะ อันนี้เป็น case study เป็นตัวอย่างนะ แต่ถ้าเราขายก่อน XD ขึ้นวันที่ 27 เนี่ย เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินปันผลในรอบนั้นๆนะคะ อีออนวันนี้บวกเขียวมานิดหน่อยค่ะ 96 บาท 75 สตางค์ อมตะยังอยู่ที่เดิม AOT ก็โดนเทนิดหน่อยนะคะ ส่วน AP แตะแนวต้านที่ 9 บาทชะลอค่ะ แล้วก็ Aurora 12 บาท 30 สตางค์ เราจับตาดู Aurora อยู่นะคะ หลังจากที่หลุดแนวรับ 13 บาทลงมาใกล้แล้วค่ะ ต้นรอบ 11 บาท 80 ถึง 12 บาท หลุดมาเมื่อไหร่ worst case new low ของเรา 8 ถึง 10 บาททรงนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะสำหรับ Aurora แล้วก็ส่วนบ้านปูค่ะ ชะลอนิดหน่อยหลังจากที่ชูแขนมา ตอนนี้ก็ยังปริ่มๆอยู่ยังไม่หลุด 5 บาทนะคะ หลังจากผ่านพ้น 5 บาทขึ้นมาได้เนาะ แล้วก็ BBL ค่ะ 157 บาท 50 สตางค์ เราก็รอลุ้น BBL อยู่ในรอบนี้ หลังจากที่ขึ้นไปแตะแนวต้าน best case อดีตที่ผ่านมา 170 บาท โดนเทกระชากลงมาพักเหนื่อย 156 บาททรงนี้นะคะ ถ้าผ่านไปไม่ได้ก็คือลงมาได้เลยค่ะ 147 บาท แล้วก็ 135 ต้นรอบอีกครั้งหนึ่ง 128 130 บาท ยังรอ BBL อยู่ แต่ถ้าจะย่อแค่นี้แล้วไปต่อนะคะ Next Station ต้องผ่านด่าน 160 ขึ้นไปให้ได้ อดีตแนวต้านเดิม แล้วก็ขึ้นมาแตะที่เดิมค่ะ 170 บาท เพื่อดีดตัวกลับตัวเป็นขาขึ้นต่อนะคะ แล้วก็ BCH ค่ะ ยังอยู่ที่เดิมแนวรับที่ 10 บาท BCP เมื่อวานนี้บวกเขียววันนี้ก็โดนเทนิดหน่อยค่ะ BDMS เกาะอยู่ที่ 20 บาทได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แนวต้านทรงนี้อดีตแนวรับเดิม ถ้าผ่านไปได้ยังให้เหมือนเดิม 23 บาททรงนี้แล้วก็ 25 บาทค่ะ ด่านวัดใจจะยกไฮไปไหม ถ้าไปไม่ไหวก็ลงมาได้เลย New Low 18 บาทนะคะ แล้วก็ BH ค่ะ บวกมานิดหน่อย BLA ชะลอนะคะ BTG บวกมานิดนึงเหมือนกัน ส่วน CBG ยังอยู่ที่เดิมค่ะ 40 บาทต้นๆ ยังไม่หลุดนะคะ ไซด์เวย์เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วตัวนี้ แล้วก็ส่วนเซนเทลค่ะ โดนเทนิดหน่อย วันนี้ชูแขนมาไหมดูซิ ไม่ได้ชูแขนมากไปเท่าไหร่นะคะ ยังชะลออยู่แต่แนวต้าน ส่วนคอมเซเว่นค่ะ เมื่อวานนี้โดนเทไป วันนี้ก็บวกเขียวฮึดสู้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ใกล้แล้วนะคะ แนวต้าน 24 บาท เพื่อยกไฮมา 28 บาททรงนี้ ด่านวัดใจค่ะ จะยกไฮไปต่อหรือเปล่า หลังจากที่ลงมา 2 รอบนะ แนวรับโซนประมาณ 16 บาทถึง 17 บาทเนี่ย 2 รอบ แล้วก็ดีดตัวขึ้นมาแตะแนวต้านสำคัญ 2 รอบเหมือนกัน 28 บาททรงนี้ แล้วรอบนี้คือรอบที่ 3 กำลังจะดีดตัวขึ้นไปค่ะ รอลุ้นนะคะสำหรับคอมเซเว่น วันนี้ CPO ขึ้นมาแตะแนวต้าน 45 บาทของเราได้แล้วนะคะ รอบที่ 3 ค่ะ Next Station ถ้าผ่านไปได้ฮึดสู้ขึ้นมา 48-50 บาททรงนี้เหมือนกันนะสำหรับ CPO รอลุ้นงบค่ะ จะออกมาเป็นแบบไหน CPF ค่ะ 20 บาท 70 ยังปริมๆอยู่ 20 บาท หลุดมาไหมหลุดมาได้เลยนะ 20 บาททรงนี้แล้วก็ที่เดิมค่ะ 17 บาทต้นรอบนะคะสำหรับ CPF รออยู่เหมือนกัน แล้วก็ส่วน Delta วันนี้โดนเทมา 7 บาทค่ะ ยังไปไม่ได้นะคะ ยังเกาะที่ 200 บาทอยู่ ส่วน EGCO ค่ะ 119 บาท เมื่อวานนี้ชะลอ วันนี้ก็ชะลอเหมือนกัน 118 120 บาท แนวต้านทรงนี้ยังยกไฮไปไม่ได้นะ เราก็จับตาดูตัว EGCO อยู่ค่ะ ส่วน GPSC ค่ะ ยังให้โอกาสเราอยู่ 36 บาท 75 สตางค์ หุ้นในเครือปตท.นะคะ ถ้าผ่านไปได้ที่เดิมค่ะ 40 บาท เพื่อยกไฮมาแตะที่ 42 บาท ไปต่อในรอบนี้นะคะ หลังจากที่ไม่หลุดนะ เนี่ยจับตาดูอยู่นะคะ จะยกไฮไปหรือเปล่า แล้วก็ส่วนกราฟค่ะ ไปแตะแนวต้านที่ 50 บาทเป็นที่เรียบร้อย ชูแขนมาแล้วด้วย 50 บาท 75 สตางค์ next station ก็คือ 52 บาท best case 54 บาททรงนี้นะคะ นี่หลังจากที่ผ่านด่านแนวต้านสำคัญของเราดีตัวพุ่งขึ้นมาเลยนะคะสำหรับกราฟเป็น case study ค่ะ กันกุลชะลอค่ะ ฮาน่ายังโดนเทอยู่ โฮมโปรชะลอเหมือนกัน K-Bank วันนี้ชะลออยู่ที่แนวต้าน 190 บาทค่ะ ช่วงนี้หุ้นในกลุ่มแบงค์แผ่วนิดหน่อยนะคะ ยังยกไฮไปไม่ได้ ถ้ารอบนี้หลุดลงมาก็มีโอกาสที่จะลงมาพักเหนื่อยอยู่โซนประมาณ 170 บาทก่อน แล้วก็ตั้งต้นใหม่ทรงนี้นะคะ 145 บาท ใจเรารออยู่ทรงนี้ค่ะ แต่ถ้าไม่หลุดมาเนี่ย ไม่หลุด 180 บาทลงมา แล้วดีดตัวพุ่งขึ้นไป ก็มีโอกาสกลับตัวเป็นขาขึ้นเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ยังแผ่วอยู่นะคะ หุ้นในกลุ่มแบงก์ KCE ค่ะ บวกมานิดหน่อย ไม่ได้บวกเยอะ KP โอ้โห 73 บาทอย่าให้วิ่งค่ะ ตัวนี้วิ่งก่อนแล้วนะคะ บวกเขียวเต็มแท่งค่ะ 73 บาทปิดจ็อบอยู่ next station ก็คือ 80 บาททรงนี้นะคะ อดีตที่เขาเคยทำไฮเอาไว้เนาะ KTB ค่ะยังอยู่ที่เดิมรวมถึง KTC วันนี้แอบเห็นขึ้นมาแตะ 29 บาท ปริมๆอยู่นะคะ ยังยกไฮไปไม่ได้ 30 บาทแนวต้านทรงนี้แล้วก็ 32 บาทค่ะด่านวัดใจ จะยกไฮมาแตะอดีตแนวรับเดิมของเรา 37-38 บาททรงนี้เราให้เป็นแนวต้านนะคะ และก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีหุ้นอื่นวิ่งขึ้นมาแตะแล้วไปต่อนะ มีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็ส่วน LH ค่ะ 4 บาทวันนี้ยังเกาะอยู่ MK บวกมานิดหน่อย แต่อยู่โซนอดีตแนวรับเดิมที่ 20 บาท เราให้เป็นแนวต้าน ถ้าผ่านไปได้ขึ้นมาแตะ 26 บาททรงนี้แล้วไปต่อนะคะสำหรับ MK แล้วก็ส่วนมิ้นค่ะ 25 บาท 25 สตางค์บวกขึ้นมาแล้วนะคะ ผ่านด่านแนวต้านขึ้นมาแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้ามาแตะโซนนี้ 26 บาท เพื่อยกไฮมาปิดจ็อบในโซนนี้ก่อน 29-30 บาทนะคะ วันนี้ OR บวกเขียวค่ะ ยังไม่หลุด 13 บาทลงมานะคะ รองบอยู่ว่าจะออกมาเป็นแบบไหน พุ่งขึ้นมาก่อนหน้านั้น 15 บาท 60 ค่ะ แล้วก็กระโดดล่มลงมาพักเหนื่อยอยู่ 13 บาทต้นๆ ตอนนี้กำลังจะก่อตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ OR แล้วก็ OSP ค่ะ บวกขึ้นมานิดหน่อย 17 บาท 90 สตางค์ ค่อยๆ ขยับปรับขึ้นมาเพื่อที่จะมาแตะแนวต้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด่านวัดใจอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน 19 บาท จะไปต่อได้หรือเปล่านะคะสำหรับ OSP ส่วนปตทค่ะ 35 บาทขึ้นมาแล้วนะคะยกไฮขึ้นมาเรื่อยๆค่ะสำหรับปตทใกล้แล้วนะคะ แนวต้านสำคัญของเรา 36 บาทตรงนี้ ถ้าผ่านไปได้มีโอกาสวิ่งสวยเหมือนกันนะคะนี่ดีใจกับหลายๆคนที่เข้าต้นรอบตอนที่ทำการบ้านไปพร้อมกับเราเนาะแล้วก็ส่วนสผค่ะยังให้โอกาสอยู่ 125 บาท GC ก็แตะแนวต้าน 25 บาทเหมือนเดิม รอลุ้นงบนะคะ QH ค่ะ บวกมานิดหน่อย ส่วนหุ้นราชขยับขึ้นมาทีละนิดแล้วนะคะ 31 บาทค่ะกำลังจะมาแตะแนวต้าน 32 บาท แล้วก็ 34 บาท ด่านวัดใจเหมือนกันในรอบนี้ หุ้นในกลุ่มนี้ค่อยๆ ขยับปรับขึ้นมาแล้วนะ รวมถึง RCL ก็บวกเขียวมานิดหน่อย สวัสด์บวกมานิดนึง วันนี้ SCB 137 บาทค่ะทุกคน ไม่หลุดนะ ลงมาพักเหนื่อย 135 ทีนี้รอลุ้น ถ้าผ่านด่าน 140 บาทขึ้นไปได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะไปต่อเหมือนกัน แล้วก็ส่วน SCC ค่ะ รอลุ้นนะคะ ราคาโดนไป 1 บาท ไม่ได้หลุด 200 บาทลงมา แสนสิริชะลอ แล้วก็ศุภาลัย แต่อยู่ที่เดิมค่ะ 18 บาท ยังไปต่อไม่ได้นะคะ วันนี้ STGT โดนเทมานิดนึงค่ะ ติดล้อบวกมานิดหน่อย Tisco ยังอยู่กรอบบน TLI ค่อยๆ ขยับปรับขึ้นมาแตะแนวต้าน 12 บาทอีกครั้งหนึ่งค่ะ วัดใจเหมือนกันนะคะ ในรอบนี้สำหรับ TLI จะผ่านด่านนี้ขึ้นมาทำนิวไฮอีกรอบหนึ่งโซน 13 บาทต้นๆ ได้หรือเปล่านะคะ ก็ส่วน TOP ค่ะเนี่ยแหละค่ะ เป็นหุ้น Case Study ให้กับเราได้ดีมากๆ 45 บาท 50 สตางค์บวกขึ้นมาแล้วค่ะ และเขาก็ผ่านด่านอดีตแนวรับเดิมของเรา เราให้เป็นแนวต้านสำคัญ 40 42 บาท ถ้าผ่านไปได้วิ่งสวยสดใสเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะมาแตะแนวต้านที่ 49.50 เพื่อมาปิดจ็อบในระยะสั้น 60 บาทต้นๆทรงนี้ค่ะ เขาก็โดนเทกระชากลงมาตั้งแต่ในช่วงนี้เลยนะ ปี 2024 เนี่ย มาจนถึงกลางปี 2025 แล้วค่อยก่อตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ TOP แล้วก็ส่วน True ค่ะ ยังบวกเขียวสดใส TTB แตะอยู่แนวต้านที่ 2 บาทเหมือนเดิม TU บวกมานิดหน่อยค่ะ แล้วก็ WHA ค่อยๆ ขยับปรับขึ้นมาทีละนิดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดต DR ที่ Underlying กับตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้างดีกว่าว่า ช่วงนี้มีตัวไหนโดนเทหนักค่ะ เริ่มต้นด้วย Apple ค่ะ 010319 แล้วก็ 80 มีเครื่องหมาย CA ห้อยท้ายแบบนี้หมายความว่ากำลังจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นนะคะ XD จะขึ้นวันที่ 9 กุมภาค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ รอลุ้นค่ะ หลัง XD ขึ้นจะย่อมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าอย่าง Apple สูงเนี่ย ก่อนหน้านั้นเขาก็ลงมาย่อแนวรับโซนประมาณ7บาท50 ทรงนี้ แล้วก็ดีดตัวพุ่งขึ้นมา ผ่านด่าน8บาท50 ขึ้นไปได้แล้วนะ Next Station ยังให้ที่เดิมก่อน XD ขึ้น 9 บาทต้นๆนะคะ รอลุ้นหลัง XD จะย่อมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ส่วน AMD ค่ะ ลงมาแล้ว1บาท30 หลังจากที่โอ้ตัวนี้วิ่งขึ้นมาแรงสูงสุดเนาะ แล้วก็ลงมาอีกที่เดิมเลยค่ะ แนวรับ1บาท30 ทรงนี้นะคะ ถ้าหลุดนี่คือมีโอกาสลงมาที่เดิมทรงนี้ก่อน 1 บาทต้นๆค่ะ เป็น case study ได้ดีมากๆ Amazon 010680 วันนี้ยังไม่ผ่านด่าน1บาท90 ขึ้นไปได้นะคะ ตัวนี้รออยู่ค่ะ ลงมาได้เลย1บาท80 สตางค์นะคะ แล้วก็ ASML 01 XD จะขึ้นวันที่ 9 เหมือนกัน ราคาโดนเทนิดหน่อยหลังจากวิ่งขึ้นไปทำ new high Alibaba ค่ะ ยังไม่หลุดเลย รออยู่นะคะ แล้วก็ BAC ยังตอนนี้ยังบวกอยู่ปล่อยไปก่อนแล้วกัน มาดูตัว CatL ค่ะ 012380 ยังไปต่อไม่ได้นะคะ CatL 01 เนี่ย รออยู่ปริมๆค่ะทุกคน ถ้าหลุดก็คือตั้งต้นใหม่ทรงนี้ก่อน3บาท80 อย่าให้หลุด ถ้าหลุดรูดมาที่เดิมเลยนะคะ2บาท80 สตางค์ค่ะ DR ที่ Underlying กับตลาดหุ้นจีนวันนี้ชะลอค่ะ ถึงแม้ว่าจะโดนเทนะคะ Google ค่ะทุกคน โอ้โห ตัวนี้ยังแรงอยู่นะ แล้วก็วันนี้โดนเทนิดเดียวเท่านั้นเอง ยังไม่หลุด 5 บาทลงมาด้วยซ้ำไปค่ะ รอดูตัวแม่คืนนี้จะย่อเพื่อดีดตัวไปอีกหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ส่วน KO ค่ะ ตัวแม่ขึ้นมาแตะแนวต้าน 78 USD ได้แล้วนะคะ ทีนี้รอลุ้น 80 USD ก็ไม่ไกลเกินเอื้อม ถ้ายังจะไปต่อใกล้แล้วนะคะ แนวต้านที่2บาท50 ตรงนี้ค่ะสำหรับ KO วิ่งขึ้นมาปิดจ็อบได้แล้วหลังตัวแม่วิ่งขึ้นทำ new high เนาะ แล้วก็ LVMH 01 ค่ะ ยังโดนเทอยู่ถึงแม้ว่าจะบวกนะคะ แล้วก็เมตาค่ะทุกคนช่วงนี้โดนเทลงมาแล้วนะคะ วิ่งขึ้นไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นเองอย่างที่เราอัปเดตกันไปว่าเราเก็งกำไรในระยะสั้นสำหรับตัว DR เราเข้าได้ในโซนต้นรอบ ดีตัวขึ้นมาแตะทรงเนี้ยแนวต้านของเราอ่ะ2บาท80 เราก็ไม่รอช้านะ แถมมีวิ่งมาแบบ2บาท88 สตางค์ด้วยนะคะแล้วก็โดนเทลงมา 4 วันติดแล้วค่ะทุกคน ลงมาใกล้จะมาแตะแนวรับ2บาท60อีกครั้งหนึ่ง ถ้ารอบนี้ไปต่อไม่ไหว2บาท40ที่เดิมค่ะ หลุดมาเมื่อไหร่ยินดีมากๆ2บาทต้นๆทรงนี้นะคะสำหรับเมตา 80 รอดูตัวแม่เพราะว่าตัวแม่เมื่อคืนนี้ก็หลุด700 USD ลงมาแล้ว รวมถึง Microsoft ด้วยค่ะ 0106 19 แล้วก็ 80 ตัวแม่ก็เกือบจะหลุด 400 USD นะ เราก็ลุ้นเหมือนกันนะ เมื่อคืนนี้ยังไม่หลุดค่ะ แต่ว่าตัว DR หันหัวทิ่มลงมาหลุดแนวรับสำคัญของเราลงมาแล้ว6บาท80ถึง7บาทกำลังจะมาต้นรอบที่เดิม5บาท80ถึง6บาทต้นๆ ลงมาได้เลยยินดีเช่นเดียวกันนะสำหรับ Microsoft แล้วก็ส่วน Netflix ค่ะ บวกเขียวมานิดหน่อยนะคะ ตัวแม่ก็หลุด 80 USD ลงมาเหมือนกันช่วงนี้ แต่ตัว DR วันนี้บวกมานะ รอลุ้นอยู่คืนนี้ตลาดหุ้นเมกาเปิดจะเป็นอย่างไร Nvidia ค่ะ 0103 6019 แล้วก็ 80 โดนเทนิดหน่อยนะคะ ตัวแม่หลุด 180 USD ลงมาลุ้นเหมือนกัน แต่ตัวที่โดนหนักมากๆในช่วงนี้ก็คือ Oracle ค่ะ 010619 คือแบบลงมาเยอะมากๆ ตัวแม่คือหลุดแนวรับ 160 ลงมาแตะประมาณ 140 กว่า USD แล้วนะ ตัวนี้ก็คือหลุดทะลุทะลวงเลยค่ะทุกคน หลังจากที่หลุดแนวรับสำคัญของเรา 3 บาทลงมาทำนิวโลค่ะทุกคน2บาท88 สตางค์นะสำหรับ Oracle ในรอบนี้ หลุดมาเมื่อไหร่2บาท50 ค่ะ รอดูตัวแม่จะลงมาแตะแนวรับ 120 USD อดีตที่เขาเคยทำโลแล้วค่อยก่อตัวขึ้นไปได้หรือเปล่า โอ้โห Pop Mart บวกขึ้นมาแล้วไม่ให้โอกาสเราเลยนะ ปล่อยไปก่อนค่ะ รอรอบใหม่ส่วน Starbucks แตะแนวต้าน1บาท50 สตางค์นะคะ แล้วก็ SA 19 บวกขึ้นมาแล้วค่ะ ตัวนี้จำได้ไหมทุกคนนี่15บาท30 สตางค์แนวรับสำคัญของเราเขาลงมาให้โอกาสเรา แล้วเขาก็ดีดตัวขึ้นมาแตะทรงนี้แล้วนะคะ16บาท80 ค่ะ ถ้าไปต่อ next station ก็คือแนวต้าน 17 บาททรงนี้ วัดใจจะไปต่อยกหายมากน้อยแค่ไหนนะ S&P 500 01 ยังบวกเขียวอยู่นะคะ ยังไม่แบบขยับมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ไม่ได้หลุดลงมา Tesla ก็ลงมาเหมือนกันเมื่อคืนนี้ Tesla 010380 แต่ตัวแม่ยังไม่ได้หลุด 400 USD ค่ะ ตัว DR ตัวนี้ก็ลงมาแล้วหลุดมาแตะถึง2บาท58 สตางค์แล้วนะคะ หลุดแนวรับ2บาท60 ลงมาแล้วค่ะ Next station ก็คือ2บาท40 ตั้งต้นใหม่1บาท80 ถึง2บาทต้นๆ ตัวนี้ตอนลงลงแรงนะ แต่อย่าให้วิ่ง ถ้าวิ่งก็วิ่งแรงเหมือนกัน Uniqlo ยังอยู่กรอบบนค่ะ แล้วก็อีกตัวเป็น Case Study Xiaomi 0113 1923 แล้วก็ 80 โดยเฉพาะตัวนี้ค่ะ Xiaomi 80 นี่คือ 14 บาท 10 สตางค์ที่บวกนี่คือกลับตัวลงมาแล้วนะนี่อดีตคือก่อตัวมาจากหลักหน่วยค่ะ แล้วก็ดีดตัวพุ่งขึ้นมาทำไฮสูงสุดเลย 26 บาท ตอนนี้กลับตัวเป็นขาลงมาพักเหนื่อยแล้วนะคะหลุดมาเมื่อไหร่นี่แหละค่ะ ตั้งต้นใหม่โซนประมาณ 8-9 บาทต้นๆนะคะ เดี๋ยวคืนนี้มารอลุ้นตลาดหุ้นเมกากันว่าจะเป็นเช่นไรค่ะ
และก่อนจบคลิปในวันนี้ค่ะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ